ขณะนี้ขอตัวออกมา เอ่อมาจากหมายปลาเมื่อกี้ เพราะว่า ประชาชนบอลหยุดนี่จะอลังการมาก เดี๋ยวดูนะฮะ มีสมาคมเด็กน้อย มาออกกำลังกายเล่นฟุตบอลเนี่ยไต้หวันก็มีฟุตบอลมีชมรมฟุตบอล อ่าเดี๋ยวดูนะฮะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปะทะอะไรไม่รู้ <laughs> เป็นเสื้อของนิวคาสเซิล ว่ากีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่เขาไม่ค่อยฮิตกันเท่าไหร่สำหรับ ประเทศไต้หวันเขาจะฮิตเป็นเบสบอลกับบาสเกตบอลเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเป็นกีฬาที่ เขาชอบกันจริงๆ ไอ้ผมจะหาทางขึ้นไปข้างบนจะไปหาทาง วิ่งไปซื้อไอ้ ขนมปังกันมันจะไวหน่อย อ่ามีซิลเวอร์สตาร์ด้วยเมื่อก่อนเชียงใหม่จะมีสโมสร อ่าเป็น คล้ายๆ academy ของ ไบเออร์เลเวอร์คูเซน ชื่อ เชียงใหม่ซิลเวอร์สตาร์ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกหลายสโมสรเปิดขึ้นมาแต่ไม่ค่อย ที่จะ ดังเท่าไหร่เพราะว่า มันจะขาดไปในเรื่อง การสนับสนุนของ มันนี่ นี่เป็นส่วนใหญ่สำคัญ ส่วนสำคัญจริงเรื่องเงินนะ เงินไม่จำเป็นแต่มันสำคัญจริงๆ โอ้โหทางขึ้นอยู่ทางโน้น เพราะว่าต้องเอารถขึ้นไม่ไหวเดินขึ้นไกล เหมือนกันนะ สำหรับที่ ที่ไทเปที่ผมมาอยู่นี่เป็นเขตจงเหอ อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำซินเตี้ยน เพราะว่าที่นี่นี่ รัฐบาลบ้านเขานี่ถือว่าการพัฒนาประเทศนี่ เขาพัฒนากันจริงๆคนอยู่ดีกินดีประชาชนมีความสุขทุกอย่างก็ ก็ราบรื่น เมื่อพัฒนาคนได้คนก็ คนก็มีศักยภาพ แต่ถ้าไม่พัฒนาคนก่อนแล้วไปพัฒนาอย่างอื่น ก็คงจะหมดสิทธิ์ เหมือนอย่างบ้านเรา มีทุกสิ่งทุกอย่างทะเลาะกัน เดี๋ยวดูดีกว่า